เลือกแจ๊ส ทำไมเราเลือกแจ๊ส
นั่นน่ะสิ
ซึ่งจริงๆข่าวดีออกไปแล้ว
ค่ะ
ยอมรับจริงๆว่าข่าวดีออกไปแล้วคือการขาย
เรื่องของอินฟราฟัน
Infra Fund ผมไม่พูดถึงเรามาพูดกันหลังจาก Infra Fund ดีกว่าหนึ่งคือกำไรต้องเพิ่มขึ้นแน่ๆหลังจากที่บันทึกกำไรของ Infra Fund
ค่ะ
เมื่อมีการบันทึกกำไรเพิ่มขึ้นจะมีการจ่ายปันผลพิเศษชัวร์ๆนะครับกำไรสุทธิของตัวแจ๊สเองในปีนี้แล้วก็ปีหน้าจะมีการเติบโตขึ้นมาประมาณปีนี้น่าจะโตอยู่ประมาณ 17% ซึ่งถ้ามองว่าโต 17% ไม่รวมเรื่องของกำไรจากเรื่องของการขาย Infra Fund นะครับ 17% ตรงนี้เนี่ย PE อยู่ประมาณ 13 เท่า นั่นหมายถึงว่า PEG ของเขาเนี่ยต่ำกว่า 1 นั่นก็คือเป็นตัวที่เทียบ
ค่ะ
PE กับ Growth แล้วนั่นถือว่าอยู่ในระดับที่ค่อนข้างต่ำแต่ที่สำคัญที่สุดของตัว Jazz ก็คือตัว ROE เชื่อไหมครับ ตัว ROE ของเขาเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 28% 28% เนี่ย ROE นี่ถือว่าอยู่ในระดับที่แบบ top end ของประเทศเหมือนกันนะ
ค่ะ
ในตลาดหุ้นเลยเพราะว่าจะหา ROE ที่ขึ้นไป 30% เนี่ยส่วนใหญ่คุณก็จะไปเจอในหุ้นกลุ่มพวกค้าปลีกซะมากกว่านะครับกลุ่มนี้เองเนี่ยก็จะมีตัวเนี้ยครับที่มี ROE สูงที่เด่นที่สุดก็จะมี Advance แล้วละรองลงมาก็เป็นเขาแหละนะครับแล้วก็ผมก็มองว่า
ค่ะ
ตัว digital economy เนี่ยคนที่วางบรอดแบนด์วางโครงสร้างไว้แล้วจะได้เปรียบนะครับซึ่ง digital economy เพราะว่าเขาบอกตามนโยบายของ digital economy เองซึ่งพูดตั้งนานยังไม่มีใครออกอะไรมาเท่าไหร่นะฮะ <laughs> แต่เขาจะมีออกพรบกันมานะฮะกำลังพยายามที่จะเร่งให้เขาอนุมัติพรบออกมามีข้อหนึ่งที่สำคัญที่สุดก็คือว่าทุกบ้านต้องมี
ค่ะ
อินเทอร์เน็ตใช้
ค่ะ
ซึ่งดีที่สุดก็คือแน่นอนทางอากาศมันก็จะช้าบรอดแบนด์มันก็จะเร็วที่สุดเพราะฉะนั้นมันก็จะมีการวางเครือข่ายทั่วประเทศซึ่งโอกาสที่แจ๊สจะได้ประโยชน์จากจุดนั้นเองก็มีหลายๆคนก็มองเห็นโอกาสนะครับอย่าง Advance ก็จะเข้ามาทำธุรกิจบรอดแบนด์ทำไมล่ะเพราะธุรกิจบรอดแบนด์มันมีอนาคตเราถาม
ค่ะ
Advance จะ threat จากตัวแจ๊สไหมต้องบอกว่าลำบากเพราะว่าตัว Advance เองก็คงจะค่อยๆเป็นค่อยๆไปมากกว่าที่จะเร่งทำเพราะว่าตอนนี้เนี่ยตัวแจ๊สเองก็ลงทุนตัวบรอดแบนด์เนี่ยไปค่อนข้างเยอะแล้วนะครับราคาพื้นฐานของตัวแจ๊สเนี่ยเราให้ไว้อยู่ที่ 9.4 บาทนะครับซึ่งถือว่าไม่แพงมากถ้าเทียบเป็น
ค่ะ
PE ROE แล้วก็ growth ของเขา
ค่ะ
นะครับ
1 บาทจากราคาปัจจุบันที่8.40 บาท
ครับ
แต่8.50 บาทก็แข็งแกร่งอืดมากไม่ทะลุไม่ผ่านสักที
เดี๋ยวสิใจเย็นของบางอย่างมันต้องใช้เวลาคุณจะไปเร่งเขาเร็วๆได้ไงคือของบางอย่างต้องสร้างฐานบ้าง
อ่ะ
เนี่ยตรงนี้แนวต้าน
ค่ะ
ตรงนี้เลยก็เห็นด้วยนะครับจากที่คุณโสภาว่ามาว่ามันมีแนวต้านอยู่ ผมก็เก่งเครื่องมือนี้มากนะครับ แนวต้านอยู่แถว 8.55 ถูกไหมเนี่ยแนวต้านตรงนี้
ค่ะ
8.55 จริงๆมีตั้งบนอีกนะนี่ตรงนี้เลย 8.7 นะครับทะลุตรงนี้ได้เนี่ยโอ้โหขอบอกนะครับว่าโลกอยากให้ดู
ค่ะ
trend line ตรงนี้นะครับซึ่งผมมองแนวโน้มว่ามีโอกาสทะลุถ้ามีข่าวดีตรงนี้ดู trend line ตรงนี้ซะก่อนเดี๋ยวจะหาว่าผมพูดบอกไปนี่ <laughs> วิ่งไปไกลเลยนะครับ trend line ตรงนี้จะวาดขึ้นไปอยู่ข้างบนตรงนี้ครับนู่นนะฮะ10 บาททะลุ
ค่ะ
ไม่อยากจะวาดเป้าเวอร์เดี๋ยวจะหาว่าเราเวอร์เราเอาราคาพื้นฐานก่อนละกัน 9.4 แต่ถ้า
ค่ะ
ใครจะเล่นระยะสั้น แนวรับที่ประมาณ 8 บาท 10 สตางค์
ค่ะ
นะครับหลุดก็คือหมดรอบการเก็งกำไรระยะสั้น
ค่ะ
แต่ไม่ได้หมายถึงว่าพื้นฐานของเขาเปลี่ยน
อืม
โอเคนะ ใช้ 8.1 เป็นจุด
ค่ะ
stop loss สำหรับคนที่จะเล่นเก็งกำไรสำหรับตัว Jazz
ค่ะ
นะครับ
ก็ให้ Just ไว้เป็นหนึ่งในทางเลือกสำหรับช่วงของหุ้นฟันธงแม้ว่าตอนนี้อาจจะรู้สึกว่าเขาหมด
ครับ
catalyst ไปแล้วมั้ง infra fund ก็หมดแล้วแต่ว่าพื้นฐานที่รอการเติบโตยังมีอยู่
ใช่ หลายคนบอกว่าหมด catalyst แต่ตอนที่เขามี catalyst แต่หุ้นมันลงในยาจะ <laughs> ไม่ตายอาการออก แอปออก 8.5 เมื่อวานนี้ไปออกคอนเสิร์ตกับเอกกี้มา ก็เลยติดเข้ามา
ได้
เลยติดเอกกี้มาหน่อยนึงนะครับจาก 8.5 เขาก็ลงมาเหลือแถว8 บาทเหมือนกันนะ
ค่ะ
ครับ เพราะฉะนั้นเขาก็พูดง่ายๆคือก็มีการ take profit ไปบ้างบางส่วนเหมือนกัน
แต่ว่าเก็งกำไรระยะสั้นๆหลุด8 บาท 10นั่งดูก่อน
ใช่ 8.1 ลงมาเนี่ยก็ให้มารับแถวต่ำกว่า 8 บาท เพราะว่าโดยพื้นฐานผมเชื่อว่ายังเป็นหุ้นพื้นฐานที่ดี ถ้าใครทนเปียกได้ก็ทนนะครับ ผมเชื่อว่า
ค่ะ
9 บาทมีโอกาสได้เห็นอยู่ครับสำหรับตัวแจ๊ส
ค่ะราคาเหมาะสม9 บาท 40ค่ะมาดูกันที่คำถามของผู้ชมที่ส่งผ่าน
เก็บ ครับ
SMS เข้ามาบ้างเมื่อสักครู่พี่บอกว่าต่างชาติเขาเริ่มเข้ามาเก็บในหุ้นอสังหา
จ๋า ใช่ ใช่ใช่
แต่คุณผู้ชมสนใจไม่ได้เป็นเป้าต่างชาติเลยอะสนใจเพรสสนใจอนันต์สนใจแสนสิริ <laughs> ตัวไหนดี
<laughs> ตัวไหนนะ
เพรสอนันต์แล้วก็เสียแสนสิริ
อานาเห็นมีคนเชียร์แต่ผมพูดตามตรงนะ ผมไม่เคยเข้าไปดูนะครับ ผมดูเทคนิคให้ละกัน เพราะว่ามีคนเชียร์เยอะในเชิงของก็ไม่แน่ใจว่าที่เขาเชียร์พื้นฐานหรือเชียร์เทคนิคเหมือนกันนะ
ค่ะ
สัญญาณดูดีนะครับ เพราะว่าอย่างน้อยเขาทำ higher low ขึ้นมานะครับ กลายเป็นเทรนขาขึ้นมาได้นะครับ สังเกตให้ดีว่า เขาทำตรงนี้ขึ้นมาได้นะครับนั่นหมายถึงว่าโอกาสที่เขาจะวิ่งขึ้นไปที่เทรดที่กรอบบนเนี่ยมีความเป็นไปได้สูง ซึ่งกรอบบนของเขาเนี่ยจะอยู่แถวประมาณ 4.3 ถึง 4.4 อันนั้นเป็นในเชิงของเทคนิค
ค่ะ
ถ้าหลุดนะครับ ถ้าหลุด 3.58 ลงมานะครับ ถือว่าเป็นสัญญาณที่ไม่ดี เพราะว่า 3.58 ถูก test อยู่ 3 รอบแล้วเด้งขึ้นมา
ค่ะ
หลุด 3.58 ถือเป็นจุด stop loss สำหรับตัวอนันต์ในแง่การเก็งกำไร ทะลุอะไรดูดีนะครับ ทะลุ 4.02 ขึ้นมา ถ้าทะลุ 4.02 ขึ้นมาได้ ใครอาจจะอยากจะรอใช้กลยุทธ์นี้ก็ได้นะครับ ทะลุ 4.02 ให้ลุ้นขึ้นไปที่ 4.3 นั่นหมายถึงว่าให้ follow buy ที่ 4.02 ก็ได้
ค่ะ
ซื้อตรงนี้ใช้ 3.58 เป็นจุด stop loss
ค่ะ
ค่อนข้างชัดเจน แต่มีคนเชียร์เยอะก็เลยเอามาพูด แต่ผมไม่ได้เชียร์ด้วยนะครับ เห็นในไลน์เขาเชียร์กันจัง เดี๋ยวนี้ลงทุนเนี่ยมันออนไลน์จริงๆ ออนไลน์
ก้มหน้ากันทั้งวันนะคะ
คือไม่ได้ คือออนไลน์นะครับ ไม่ใช่หมายถึงว่าออนไลน์บนคอมพิวเตอร์คือ on บน
ค่ะ
mobile phone นะครับ
อันนี้คือดูจากเทคนิคจะ follow by หลังทะลุ4 บาท 2 สตางค์ก็ได้
แต่ผมว่าซิริเนี่ยน่าถ้าผมว่าผมมองในพื้นฐานเนี่ยผมคิดว่าซิริน่าสนใจเพราะว่าซิริเนี่ย
ค่ะ
พ้นต้องบอกตามตรงปีที่แล้วแย่มากเพราะว่าถูก delay มาหลายโครงการ ปีนี้มีการเริ่มเปิดโครงการที่
ค่ะ
delay มา เพราะฉะนั้นปีนี้จะเริ่มมีแรงซื้อ หรือว่าเริ่มมีการยอดขายที่ดีขึ้นสำหรับตัวซิริแล้วก็rebound ขึ้นมาค่อนข้างเป็นรูปตัว V ขึ้นมาเลยนะครับ โอกาสที่จะขึ้นไปทดสอบ high เดิมแถวนี้คือประมาณ 2.24 2.25 มีความเป็นไปได้เหมือนกันสำหรับหุ้นตัวนี้นะครับ ก็ดูซิริกับอันนั้นผมบอกไปแล้วนะครับก็ดูซิริไว้ด้วยก็ได้นะครับเพราะว่าเป็นตัวที่น่าสนใจอยู่พอสมควรกำลังพยายามทดสอบแนวต้านแถว 2.06 อยู่นะครับซึ่งวันนี้พยายามขึ้นไปแล้วแต่ปรากฏว่ายังไม่ผ่าน
ค่ะ
ถ้าทะลุ 2.06 ขึ้นไปได้เนี่ยก็ลุ้นขึ้นไปที่ 2.1 จนถึง 2.2 2.3 เลยนะครับสำหรับตัวสิริตัวนี้
เดี๋ยวตอนนั้นเข้าไปรู้อีกทีพอเป็นยอดที่3
แต่ตัวนี้ต้องบอกน้องจริงๆนะถ้าดูกราฟห่างออกมาหน่อยหนึ่งสังเกตได้ดีนะครับเนี่ยแนวต้านตรงนี้คือแนวต้านสำคัญที่สุดถูกไหมฮะประมาณเนี่ยตรงเนี้ย
ค่ะ
2.2 ถ้าทะลุตรงนี้ได้นะหรือทะลุตรงนี้ได้นะ 2.24 นะ เนี่ยทะลุตรง 2.24 ใครอยากจะเล่น follow buy แบบหุ้น super turnaround
ค่ะ
ทะลุ 2.24 นี่คือข้างบนนี่โอ้โห โล่งโจ้งเลย เทคนิคนะ
แต่
แต่อะไรจ๊ะ
ในทางกลับกันถ้าไม่ทะลุ
ไม่ทะลุก็ลงมาข้างล่างเนี่ยฮะ
<laughs>
ก็เป็นความเสี่ยง
เออ
เป็นความเสี่ยงทุกการลงทุนมีความเสี่ยงหาจุด
ค่ะ
cut loss ของตัวเองให้เจอแล้วกันนะครับ
ค่ะนี่ถึงบอกว่ากลยุทธ์การลงทุนในช่วงนี้ดูปัจจัยพื้นฐานแล้วถ้าคุณผู้ชมรู้เทคนิคด้วยมันจะง่ายขึ้นในการหาจุดรับจุดซื้อจุดขาย
ใช่ ใช่ครับ
นะคะดูตัวต่อไป
จ้า
อันนี้ให้ดู2ตัวไปดูอนันต์กับสารสิรินะคะตัวต่อไปถามถึงหุ้นของ
อะไร
ไอเฟก
โอ้โหเป็นตัวที่
ยังไม่มีอ่ะแต่ว่าอยากจะเล่นสั้น
ไอเฟกเนี่ยตัวนี้ไอเฟกป่ะเนี่ย
ๆใช่
บอกตามตรงนะฮะ ไอเฟกเนี่ย เล่นบน story ของ สิ่งที่ผู้บริหารพูด
อ่ะ
ทั้งหมด ได้จริงๆหรือยัง ได้บ้างนะครับแต่ยังไม่ได้ถึงขนาด
ค่ะ
price ตรงนี้หรอก
คือปัจจัยพื้นฐานจริงๆเนี่ยยังไม่ได้วิ่งขึ้นมาเลย
ยังไม่ได้วิ่งปัจจัยพื้นฐานเนี่ยรอเนี่ยแล้วผมก็ไม่รู้ว่าจะถ่วงไปถึงไหนเนี่ยกับนโยบายพลังงานของเราเนี่ยนะครับว่าเมื่อไหร่เขาจะประกาศสักทีว่าใครกันแน่ที่ได้พลังงานแสงแสงอาทิตย์พันกว่าเมกะวัตต์ผมก็รออยู่นี่แหละ
ยังไม่ได้วิ่งตาม ค่ะ ค่ะ
ไอการที่ยังไม่มีการประกาศเนี่ยมันก็เลยทำให้ยังให้มีความหวังว่าเอ้ยหุ้นกลุ่มนี้ยังมีอยู่แต่ ผมก็ลองนั่งนับดูนะมีทั้ง i f e c Super แล้วจะมีใครอีกก็ไม่รู้เต็มไปหมดเลยที่จะประกาศออกมานับได้ผมนั่งนับดูเล่นๆนะให้น้องๆรวมอ่ะได้ 4,000 เมกะวัตต์
เกินไหมเกินที่
คือเขาให้พันนะ แต่นับไปนับมานี่ทุกคนบอกว่าเขาจะมี 4,000 เมกะวัตต์ผมก็นั่งเกาหัวอยู่เอาไงดีเนาะคนถ้าคนนี้ได้คนนี้ก็ต้องเจ็บใจใช่ไหมเพราะฉะนั้นกลุ่มนี้ผมบอกได้เลยว่ามันมีความเสี่ยงของการลงทุนอยู่นะครับ
<laughs> ค่ะ
คือแต่ถ้าจะให้ไปลงทุนในหุ้นตัวที่ได้แน่ๆอย่าง SPCG หลายคนก็บอกเชย
อืม
ใช่ไหมเพราะว่า SPCG เนี่ยเป็นหุ้นที่แบบมันได้แล้วชัวร์ๆทำเสร็จไปเรียบร้อยแล้ว ถามว่าจะให้ซื้อ IFEC ดีไหมเมื่อวานนี้ลงไปทดสอบโลที่แถวประมาณ 16.5 ถ้าจะเล่น IFEC ตรงนี้นะครับต้องให้จุด cut loss ที่ 16.5 ส่วนเรื่อง story เนี่ยถ้าเชื่อผู้ผมบอกตามตรงนะครับถ้าเชื่อสิ่งที่ ผู้บริหารบอกว่าจะได้จริงๆเนี่ย fair price ก็อยู่แถวประมาณ 20 แหละก็ไม่ได้เถียงอะไรถ้าได้ตามนั้นนะครับแต่ว่าจากนี้ไป
ค่ะ
upside มันก็ไม่ได้เยอะนะเพราะว่าเล่นกันมาตั้งแต่นู่นนะจริงๆก่อนหน้านี้อีกนะตั้งแต่ไม่กี่บาทเล่นขึ้นมาถึงขนาดนี้ก็ถือว่าค่อนข้างเยอะแล้วอยู่เหมือนกันนะครับสำหรับ
ค่ะ
IFEC ก็พื้นฐานให้ระมัดระวังนะครับเทคนิคก็ พอเล่นได้จากการ rebound ขึ้นมาเมื่อวานนี้นะครับแล้วก็ถ้าหลุดตัว 18 16.5 นะครับก็ให้เป็นจุด stop loss แล้วกันนะฮะสำหรับตัว IFEC
ค่ะ ดูตัวต่อไปดู MTLS เมืองไทยลีซิ่ง ตั้งใจจะซื้อเป็นหุ้นที่ลงทุนระยะยาวแต่ว่าเห็นราคา2วันนี้เหวี่ยงแรงเลยไม่กล้าเลย
เอางี้ MTLS ไม่ใช่หุ้นลงทุนระยะยาว MTLS วันนี้เนี่ยแม้กระทั่งตัวสวัสด์เองเนี่ยวันนี้ได้ประโยชน์เป็นเพราะว่ารากหญ้านาโนก็จริงๆก็ยังไม่ได้นาโนไฟแนนซ์เนี่ยต่อให้คุณเริ่มทำจริงๆเนี่ยพวกนี้เขาก็ต้องค่อยๆสำรวจตลาดค่อยๆปล่อยกู้ไม่ใช่มาถึงตู้หมื่นล้าน
กระ นาโนไฟแนนซ์ ค่ะ อืม
ไม่ได้ขนาดนั้น แต่หุ้นตัวนี้ไม่ได้เหมาะสำหรับเพราะว่าหนึ่งเพราะอะไรคือ growth เนี่ยมันมาตอนช่วงแรกๆตอนที่ฐานตัวเองต่ำๆเพราะฉะนั้น growth มันจะสูงมากแต่ถามว่าจะ
ค่ะ
growth มันจะวิ่งไปได้ไกลๆแบบยาวๆเลยไหมเป็น sustainable growth อย่างพวกโรงพยาบาลผู้ค้าปลีกเนี่ย
อืม
ยังไม่ถึงขั้นนั้นแต่แน่นอนครับ
ค่ะ
Nano Finance เรื่องของฐานที่ค่อนข้างต่ำในการที่เขารากหญ้าและรากหญ้าตอนนี้ต้องการเงินหมุนมาก
อืม
ผมบอกตามตรงว่ารากหญ้าวันนี้เราราคาสินค้าเกษตรตกต่ำขนาดนี้เนี่ยเงินหมุนสำคัญที่สุดสำหรับเขาเพราะว่าเขาต้องหมุนเพื่อทำเกษตรต่อไปเรื่อยๆแต่ราคาสินค้าเกษตรมันตกไงมันก็เลยทำให้เขาสามารถปล่อยสินเชื่อได้เพิ่มขึ้นแล้วก็ทำให้ทั้งตัวสวัสดิ์ตัวนี้ดีขึ้นเพราะฉะนั้นถ้าถามผมนะในรอบ
ค่ะ
2-3 ปีเนี่ยลงทุน MTLS เนี่ยไม่มีปัญหา เอางี้กันเอาให้ปีหนึ่งผมเชื่อว่า MTLS ขึ้นกว่านี้นะครับเพราะฉะนั้นถ้าถามคือโดยเชิงพื้นฐานผมคิดว่าได้โดยเทคนิคนะครับมีเปิดแก๊ปไปตรงนี้อาจจะขึ้นมาทดสอบตรงนี้นะครับทะลุถ้าตอนนี้ไฮคือ
ค่ะ
20.1 ทะลุ 20.1 ได้ก็เปิดแล้วครับงานนี้คราวนี้ก็เปิดยาวเลยอาจจะทะลุขึ้นไปถึงประมาณสัก24 25 เลยนะครับสำหรับ
ค่ะ
WTM แต่ว่าในระยะสั้นถ้าหลุด 19.4 ลงมานะครับเป็นจุด stop loss สำหรับการลงทุนรอบนี้
18.40 บาท
19 บาท 18 บาทโทษทีครับ
18.40 บาท
18 บาทโล 18 บาทที่ทำไว้เมื่อวานนี้ 18 บาทเป็นจุด
ไม่ค่ะ ค่ะ 18 บาท
stop loss 1 บาทจากนี้ครับ
ไม่ใช่หุ้นลงทุนระยะยาวมาก
ไม่ใช่หุ้น VI ไม่ผมในความรู้สึกของผมผมบอกว่ามันตัวนี้ไม่ได้ใช่หุ้น VI
ๆค่ะ
มันเป็นไม่ก็ไม่ใช่ VIY นะครับมันเป็นหุ้นที่สามารถขึ้นได้ในระยะ 1-2 ปีนี้จาก growth
ค่ะ
ที่ยังอยู่ค่อนข้างสูงด้วย growth ที่สูงเนี่ยแน่นอนวันนี้คุณ 19 บาทเงี้ยคุณ growth ได้เนี่ยมันไปได้อยู่แล้วล่ะนะครับแต่ว่ามันจะ growth ได้ปี 2 ปีแล้วจากนั้นมันก็จะเริ่ม stable นะครับ
ค่ะ ตัวต่อไปที่ถามเข้ามาถามถึงตัว AJD มีทุนอยู่4 บาท
เป็นหุ้นที่มีคนบอกผมนะตั้งแต่2 บาทว่าจะไป5 บาทอะไรของเขาก็ไม่รู้นะ
เวลาบอกว่าหุ้นเท่านี้บาทจะไปเท่านี้บาทนี่
แล้วมันมาจริงนะ <laughs> แต่เราก็ไม่เชื่อไม่ใช่เพราะไม่เคยเข้าไปวิเคราะห์หุ้นโดยพื้นฐานนะครับ
ค่ะ
แล้วก็หุ้นชื่อ AJD แต่ชื่อเต็มเป็น Cloud Technology Advanced ผมก็เลยงงเอ๊ะมันทำไมมันย่อมาจาก
ค่ะ
AJD ตรงไหน <laughs> ก็ยังงงอยู่นะครับโดยสัญญาณแล้วยังเป็นสัญญาณขาขึ้นนะครับค่อนข้างสวยนะครับ ถ้าดูจากตรงนี้นะครับเราก็จะเห็นสัญญาณขาขึ้นค่อนข้างชัดเจนมากๆนะครับงั้นถามว่าโอกาสที่จะขึ้นไปได้อีกไหมก็ดูแนวต้านข้างบนไหมครับเปิดสวยไหมครับเปิดสวยมากนะครับเนี่ยแนวต้านข้างบนนี่เปิดไว้6 บาทเลยนะครับเพราะฉะนั้นถามว่าถ้าซื้อแล้วมีอยู่ต้นทุนตรงแถวนั้นนะผมว่าถือต่อนะครับ
ค่ะ
มันจะดูไม่ดีเลยก็คือหลุดแนวรับตรงนี้ข้างล่างนี้ลงมาก็คือแถวประมาณ 4.48 นะครับหรือว่าถ้าทนแกว่งได้จริงๆเนี่ยเราอาจจะสามารถทนได้จนถึง 4.36 ในแง่ของการแกว่งของตัว AJD นะครับแต่ดูจากเทคนิคแล้วเนี่ยมันลุ้นเนี่ยขึ้นไปแถวนี้แล้วครับ6
ค่ะ
บาททะลุเลยอ่ะ
เทคนิคไม่มีคำถามเลย
ไม่มีจริงป่ะเขาถามว่าอะไร AJD พื้นฐานเป็นอะไร
ไม่ใช่บอกมีต้นทุนอยู่4 บาท
ใช่เทคนิคไม่มีคำถามเลยไม่มีถามเลยไปได้
คือดูจากเทคนิคไม่มีคำถามเลยคุณผู้ชมก็ลาก trend line ขึ้นไปมันมีโอกาส
มันสวยอ่ะ
มันสวยมันสวยถูก
มันสวย มันสวยอ่ะคือดู trend line แล้วมันสวยอ่ะคือเห็นเทรนด์แล้วก็ได้แล้วดู MACD ก็ตัดชัดเจนสักขนาดนั้นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถามว่ามันตัดตรงช่วงขาขึ้นด้วยนะครับแล้วทำ
ค่ะ
new high ตามด้วยนะเพราะฉะนั้นก็แสดงว่าโดยสัญญาณเทคนิคแล้วมันสวยนะครับมีโอกาสที่ขึ้นไปได้อีกอย่างน้อยก็ทดสอบยอดเดิมตรงนี้ครับประมาณ5
ค่ะ
บาท 10 สตางค์5 บาท 20 สตางค์นะครับ
ค่ะ แต่ถ้าจะให้ดีคุณผู้ชมก็ช่วยลาก trend line ด้วยระหว่างลงทุน หลุดจุดไหนคะ
จริงๆจริงๆนี่คือลาก trend line เป็นรายวัน
ค่ะ
หลายท่านเล่นกันเก็งกำไรกันแบบข้ามวินาที
นาที
เอารายชั่วโมงรายนาทีอะว่าเลยครับขอร้อง <laughs> พี่จะเล่นกันเป็นนาทีเลยเหรอครับ MACD นาทีนี้ตัดกันแบบตุ๊บตุ๊บตุ๊บพี่จะขายพี่จะสร้าง volume ให้กับโบรกเกอร์ไปถึงไหนพี่
ขอสัก60ไหมขอสัก
รายชั่วโมงก็ได้นะพี่นะ
60 นาที
รายนาทีพี่จะสร้าง volume มากเลยเดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวขายเดี๋ยวขึ้นค่าคอมพี่ไม่ได้หรอกครับไม่ได้คืนนะครับ
นะคะก็ระมัดระวังด้วยนะคะเก็งกำไรได้ไม่ว่ากันก็ดูสัญญาณทางเทคนิคด้วยนะคะ
นะฮะ เก็งกำไรได้ดูสัญญาณเทคนิคดูสวยแต่พื้นฐานผมบอกตามตรงผมไม่เคยดูปัจจัยพื้นฐานหุ้นตัวนี้มาเลยนะครับแล้วก็ตอบไม่ได้เหมือนกันว่าผมก็เชื่อว่า
ค่ะ
consensus ก็ไม่มี paper หุ้นตัวนี้
ค่ะก็ให้ไว้เป็นข้อมูลในการตัดสินใจลงทุนเพิ่มเติมนะคะ
แน่นอน ใช่ครับ ครับ
AJD ค่ะมีทุน
นี่ไงไปแล้ว
ไม่ใช่ AJD AAV
ก็ยังช่วยหน่อย
AAV
<laughs> พูดเลยที่พี่ผมรู้สึกว่า
<laughs> ชอบ อยากได้แนวรับ
แนวรับเมื่อวานนี้พยายามมา test แล้วคือจริงๆถ้าจะให้วาดแนวรับมันมีได้หลายแนวอ่ะคืออันนี้แนวยักษ์ใหญ่เลยนะอันนี้คือแนวยักษ์ใหญ่เลยเห็นปะ เนี่ยซึ่ง ยักษ์ใหญ่ของมันตรงนี้นี่คือ 4.3 4.4 เลยนะ
ค่ะ
แต่ว่าถ้าถามผมมันจะลงมาตรงนี้ไหมในแง่ของพื้นฐานผมคิดว่ามันยากไงด้วยผลประกอบการไตรมาสที่ 4 ก็จะออกมาดีไตรมาสที่ 1 ก็ออกมาดีเพราะฉะนั้นไอ้แนวรับตรงนี้มันอาจจะถูกเปลี่ยนมาเป็นแนวรับใหม่ซึ่งแนวรับใหม่เนี่ยมันก็จะไปลาก trend line ที่อยู่ด้านบนตรงนี้สวยงามอยู่แถวนี้เดี๋ยวสักครู่นะครับ นี่ นะครับมันจะลากสวยงามอยู่แถวนี้ นี่ซึ่งเป็นเทรนด์ใหม่ซึ่งเราก็สามารถลากขนาดได้เดี๋ยวผมขอใช้เวลานิดนึงนะครับประมาณชั่วโมงกว่าเดี๋ยวคงเสร็จนะฮะ นี่ตรงนี้เห็นไหมมันก็อยู่ในกรอบที่วันนี้เมื่อ2-3วันที่ผ่านมาก็พยายามจะ test แนวรับข้างล่างตรงนี้
ค่ะ
แล้วก็พยายามจะเด้งขึ้นไปเนี่ยนั่นแสดงว่าโอกาสที่จะวิ่งขึ้นไปตามสัญญาณข้างบนตรงนี้นะครับเนี่ยตรงนี้ก็คือ 5.7 นี่คือแนวใหม่เพราะฉะนั้นแนวรับเดิมตรงนี้อาจจะไม่ใช่ที่เราเคยพูดไปเมื่อสักครู่นี้เห็นไหม เวลาเราวาดเทรนด์เนี่ยเราต้องดูพื้นฐานประกอบไงคือเทรนด์ตรงนี้เราคิดว่าเอ๊ะมันจะลงมาตรงนี้ไหมถ้าบอกโดยพื้นฐานไม่ลงงั้นเราก็ดูเทรนด์ใหม่ซึ่งก็อย่างที่เราเห็นก็คือจะมีเทรนด์ใหม่ที่เกิดขึ้นก็คือเทรนด์นี้เป๊ะเลยนะถ้าลากจากข้างบนลงมากับข้างล่างขึ้นไป
ค่ะ ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นแนวรับก็จะอยู่ตรงนี้จ้ะ แนวรับเนี่ยจะอยู่แถวประมาณ 4.85 4.86 ประมาณนี้นะครับหรือเราอาจจะได้แนวรับตัวแถว 4.92 4.86ใช่ 4.86 เป็นแนวรับนะครับ แต่อย่างไรก็ตามตรงนี้แนวรับจากตรงนี้ผมว่าความเสี่ยงมันมีไม่เยอะเราอาจจะรับได้ตรงนี้เลยนะครับแล้วก็ช่วงมีนาคมถ้าฝรั่งเข้ามาจริงๆเนี่ยมันน่าจะลากทะลุ5บาทขึ้นไปได้ครับ ไม่ใช่ทะลุ5บาทน่าเกลียดทะลุ5บาท50ทะลุ5บาท50ขึ้นไปถึงตรง 5.7 ตรงนี้ได้ราคาพื้นฐานของ AAV เราให้ไว้ที่6บาท50 สตางค์ที่เราให้ไว้สูงขนาดนั้นเป็นเพราะว่าเป็นตัวที่ได้ประโยชน์จากเรื่องของราคาน้ำมันเชื่อได้ว่าราคาน้ำมันไม่น่าจะปรับขึ้นได้เร็วและแหละอันนี้ผมไม่ได้บอกว่า
ค่ะ
กสิกรเป็นคนมองคนเดียว
ค่ะ
โบรกต่างประเทศที่เขาเก่งเรื่องน้ำมันเราต้องให้เขาเพราะเขาเป็นคนที่ใกล้ชิดกับตลาดน้ำมันมากกว่าเราเขาอยู่ในสหรัฐเขาอยู่ในประเทศที่ขายพวก commodity มีการคุยกันนะว่าโบรกเกอร์บางโบรกเนี่ยมองถึงขั้นว่ายังมีโอกาสนะที่จะกลับลงมาเหลือ20เหรียญ
อืม
20เหรียญ อันนี้โบรกใหญ่ด้วยนะต่างประเทศ20เหรียญแต่ว่าอาจจะเห็นแบบลงไปแตะแล้วเด้งเลยแต่เฉลี่ยเนี่ยเขาก็ยังให้อยู่ประมาณ40
ค่ะ แป๊บเดียว
ปลายๆถึง50เหรียญมันแสดงว่าเขาก็ยังมองว่าวันนี้มันอยู่40ถึง50เหรียญเฉลี่ยอยู่ตรงนี้เพราะฉะนั้นโอกาสที่ตัวน้ำมันเองจะปรับลงต่อเป็นไปได้แล้วเขาก็บอกว่ามันคงใกล้
ค่ะ
bottom แล้วล่ะมันก็น่าจะอยู่ประมาณ somewhere ในไตรมาส 2นี่แหละก็จะ
ค่ะ
bottom ละแต่จะเห็นขึ้นไป70เหรียญเนี่ยเมื่อไหร่รู้ไหมประมาณปลายปีหน้า
ปีไปปี15
ปลายปีหน้าปีนี้15 ใช่ไหม
เอ้ยไปปี16 16
16 ปีหน้านี่คุณทำผมงงเลยเนี่ย คุณนับปีผิดนะเนี่ย ปลายปีหน้า
เดี๋ยวแต่มันมีประเด็นพี่วีของ AAV เนี่ยพอเราเห็นราคาน้ำมันลงมาบอกว่าเขาได้ประโยชน์เพราะเขา
ว่า
hedging น้อยแต่เขาปรับนโยบาย
ใช่
hedging แล้วไปเป็น50บ้าง70บ้าง
คือนโยบาย hedging เนี่ยการ hedging ในราคาที่ต่ำเนี่ยเป็นประโยชน์อยู่แล้วล่ะคืออย่างน้อยก็
ค่ะ
fix cost เอาไว้ก่อนต่อให้มันจะลงไปกว่านี้เนี่ยอย่างน้อยเขาก็มีความรู้สึกว่าเขา manage cost ได้
ค่ะ
นะครับซึ่งมันก็เป็นผลดีแต่ว่าจะบอกว่าไม่ให้ fix ไม่ให้ hedge เลยเนี่ยสายการบินไม่มีการบินไหนเขาแบบเปิด 100% คือตอนนี้เห็นราคาน้ำมันลงทำไมเอวีไม่เปิด 100% คุณทำธุรกิจคนทำธุรกิจคุณจะให้เขาเปิด 100% เหรอเขาไม่ได้นักเก็งกำไรน้ำมันนะจ๊ะ เขาเป็นนักคนทำธุรกิจนะจ๊ะเพราะฉะนั้นเขาคงต้องมีการป้องกันความเสี่ยงอะไรพวกนี้ไว้บ้างเหมือนกันนะฮะแต่ว่าถ้าดูโดยปัจจัยพื้นฐานไตรมาส
ค่ะ
4 กำไรไตรมาส 1 นี้จะพุ่งเลยทำ historical high นะครับแล้วก็ตัวราคาเองก็ยังไม่แพงเกินไปนะครับถือว่าเป็น
ค่ะ
low cost airline ที่ถูกที่สุดใน regional นะ
อืม
ถ้านับกันถ้าวัดกันที่ EV per EBITDA
ค่ะเอาเป็นว่า ลาก trend line ใหม่
ก็ได้ตรงนี้
แนวโน้มที่จะเป็นแนวรับเนี่ยอาจจะอยู่ใกล้ๆแถวๆนี้แหละ
จ้าใช่แถวๆนี้
แล้วก็ลุ้นกับการขึ้นไปหาแนวต้าน
ลุ้นข้างบนขึ้นไปทะลุ 5.7 นู่นเลยนี่วิ่งมานี่เลย
ราคาเหมาะสม 6.50 บาท
ราคา6.50 บาทนั่นถึงบอกว่าผมบอกว่า
ค่ะ
trend line เนี่ยมีลุ้นว่าเป็นไปได้ trend line ตรงเนี้ย
ค่ะ นี่เป็นภาพรวมนะคะที่คุณผู้ชมนั้นประกอบการตัดสินใจลงทุนทั้งภาพรวมของ SET Index แล้วก็ภาพรวมของหุ้นรายตัวด้วยหมดเวลาแล้วอ่ะเสียใจไหม
ฮะ หมดไปแล้ว เฮ้ยยัง 10:50 อยู่เลย ไม่ <laughs> 11 โมงเหรอ เอามาทั้งเฮนะลูกซุปตานะ
เดี๋ยวไว้โอกาสหน้านะคะคุณผู้ชมจะเพิ่มเวลาให้3 ชั่วโมง
ครับไม่ซุปข้าวโพดนะคุณจะมาทำอย่างนี้
วันนี้ขอบคุณพี่วีมากนะคะสวัสดีค่ะ
ครับผมได้ครับยินดีครับสวัสดีครับ
พูดคุยกันนะคะนี่คือความสุขในเรื่องของการลงทุนถ้าเรามีจังหวะในเรื่องของการลงทุนมีข้อมูลความรู้ในเรื่องของการลงทุนก็จะได้มีความสุขในเรื่องการลงทุนแบบนี้นะคะมาดูกันที่ SET Index ล่าสุดนี้กันค่ะอยู่ที่ระดับ 1,604.75 จุดนะคะณระดับนี้ติดลบอยู่ 0.36 จุด หุ้นเล็กๆ วันนี้โอ้โหมากันเพียบนะคะ ไม่ว่าจะเป็น CCS บวกอยู่ 10 สตางค์ TUF บวกเพิ่มขึ้นมา 70 สตางค์ Jasmine บวกเพิ่มขึ้นมา 20 สตางค์ PDI บวก 2 บาทนะคะ TPI โพลีนบวก 4 สตางค์ A หุ้นใหญ่ๆ ใน 5 อันดับหายไปหมดเลยนะคะ มาดูกันที่มุมมองของโบรกเกอร์กันบ้างค่ะ ในช่วง 1 ชั่วโมงที่ผ่านมามีโบรกเกอร์ออกบทวิเคราะห์ออกมาหลายๆโบรกเกอร์นะคะ แต่วันนี้เลือกของหลักทรัพย์ CIMB มาฝากคุณผู้ชมในช่วงของ Research Highlight นะคะ CIMB เขาบอกว่าทิศทางของดัชนีหุ้นไทยวันนี้ จะมีการแกว่งตัวในกรอบแคบๆนะคะ แล้วก็ยังมีสิทธิ์ลงมาที่ระดับต่ำกว่า 1,600 จุดได้ด้วย ถามว่าทำไมถึงเป็นอย่างนั้น ก็เกิดจากแรงขายทำกำไรในหุ้นกลุ่มพลังงานใหญ่ แล้วก็ยังไม่มีปัจจัยใหม่เข้ามาหนุน ซึ่งส่วนหนึ่งก็ยังเป็นผลมาจากตลาดหุ้นต่างประเทศยังคงไร้ทิศทางที่ชัดเจนนะคะ โดยปัจจัยที่มองวันนี้มาจากการประกาศการทบทวนดัชนีรายไตรมาสของ MSCI ทั่วโลกประจำเดือนกุมภาพันธ์ ซึ่งก็ปรากฏว่าตลาดหุ้นไทยหรือว่า MSCI Thailand ทั้งแบบ Global Standard แล้วก็ Small Cap ไม่มีหุ้นที่ถูกถอดออกแล้วก็เพิ่มเข้าไปใหม่ ส่วนการตกลงระหว่าง EU กับกรีซล่าสุดนั้นอย่างที่บอกคุณผู้ชมไปก็คือยังไม่บรรลุข้อตกลง ซึ่งยังต้องติดตามกันต่อ ในขณะที่แนวโน้มราคาน้ำมันนั้นยังมีทิศทางที่ปรับตัวลงต่อเนื่องเป็นวันที่2นะคะหลังจากที่สต็อกน้ำมันดิบของสหรัฐนั้นเพิ่มขึ้นถึงเกือบ 5 ล้านบาร์เรลค่ะ ซึ่งก็มากกว่าที่ตลาดมีการคาดการณ์กันเอาไว้ มาดูกันที่กรอบดัชนีบ้าง CIMB บอกว่าวันนี้นั้นโอกาสที่จะแกว่งตัวในกรอบแนวต้าน 1,610 ถึง 1,615 จุด แนวรับอยู่ที่ 1,598 ถึง 1,594 จุดค่ะ มาต่อกันที่หุ้นที่มีวอลุ่มการซื้อขายเข้ามาคึกคักอย่างมีนัยสำคัญในช่วง 1 ชั่วโมงแรกนี้จะเป็นตัวไหนติดตามกันในช่วงของ Volume Alert ค่ะ วันนี้เลือกเอาหุ้นของไทย NDT มาฝากคุณผู้ชมกันนะคะ ราคาหุ้นนั้นปรับตัวเพิ่มขึ้นสอดคล้องกับตัวของวอลุ่มที่มีการซื้อขายเข้ามาอย่างหนาแน่นด้วยนะคะ ราคาหุ้นของไทย NDT นั้นเช้าวันนี้เปิดตลาดที่ 29.40 บาท สูงสุดนี่พุ่งขึ้นไปถึง 20 บาท 30 เลยทีเดียว มาดูกันที่ล่าสุดมีข่าวเข้ามาว่าได้เป็นการลงนามร่วมกันกับพันธมิตรจากเมียนมานะคะเพื่อพัฒนาแหล่งถ่านหินโครงการที่ 2โดยบริษัทของไทย NDT มีเป็นผู้ให้บริการตรวจสอบแล้วก็ทดสอบทางวิศวกรรมความปลอดภัย แล้วก็กระบวนการทดสอบนั้น โดยไม่ทำลายเอกสารเผยแพร่ของบริษัท มีการระบุนะคะว่าเมื่อวันที่ 5 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาบริษัทนั้นได้มีการลงนามบันทึกข้อตกลงร่วมกันกับบริษัทสวยแม่ละจำกัดนะคะ ซึ่งเป็นบริษัทพัฒนาแหล่งถ่านหินที่วาเกะณเมืองเมวดีรัฐกะเหรี่ยงนะคะแห่งสหภาพเมียนมาบนพื้นที่ประมาณ 180 ตารางกิโลเมตร โดยโครงการดังกล่าวนั้นเป็นแหล่งถ่านหินโครงการที่ 2 ที่ได้มีการเข้าไปสำรวจและพัฒนาหลังจากที่โครงการแรกซึ่งตั้งอยู่ที่รัฐฉานนั้น ได้มีการพัฒนาจนสามารถเริ่มผลิตในเชิงพาณิชย์ได้แล้วตั้งแต่ช่วงปลายปี 2557 แล้วก็คาดว่าจะเริ่มทำการสำรวจได้ภายใน 3 เดือน แล้วก็หากพบว่ามีแร่มากพอนะคะบริษัทนั้นระบุด้วยว่าโครงการนี้จะช่วยสนับสนุนการขยายโครงการโรงไฟฟ้าถ่านหินในเมียนมาได้เป็นอย่างดีค่ะ มาดูกันที่ราคาล่าสุดของไทย NDT นะคะอยู่ที่ 19 บาท 80 สตางค์บวกเพิ่มขึ้นมา 60 สตางค์หรือว่าบวกอยู่ตอนนี้ 3.13% ค่ะ สำหรับภาพรวมของการลงทุนในตลาดหุ้นไทยยังคงเคลื่อนไหวอยู่เหนือ 1,600 จุดได้นะคะแต่ว่าภาพนั้นแกว่งตัวในกรอบแคบๆแบบนี้แม้ว่าจะมีแรงซื้อกลับเข้ามาในหุ้นใหญ่แต่ว่าหุ้นกลางหุ้นเล็กก็คึกคักไม่น้อยหน้าเหมือนกันกลยุทธ์การลงทุนช่วงนี้จะทำกำไรยังไงดีนะคะพูดคุยกันในช่วงของชี้ช่องลงทุนหุ้นไทยเทศกับ DBS Vickers ค่ะ พูดคุยกันนะคะกับทางด้านคุณพงษ์พัฒน์สิริพิพัฒน์ค่ะจากบริษัทหลักทรัพย์ DBS Vickers ประเทศไทยค่ะคุณพงษ์พัฒน์สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เมื่อวานนี้มีแรงซื้อดันกลับมานะคะในช่วงท้ายตลาดให้ยืนเหนือ 1,600 ได้แต่เช้าวันนี้แกว่งตัวนะคะแกว่งตัวในกรอบแคบๆมากๆเลยหุ้นใหญ่เหมือนจะมีแรงซื้อแต่ว่าหุ้นกลางหุ้นเล็กก็คึกคักเหมือนกันประเมินภาพรวมยังไงดีคะ
คือช่วงนี้มันคงเป็นลักษณะของการผันผวนนะครับเพราะว่าคือถ้าจำกันได้เนี่ยในช่วง2ปี3ปีที่แล้วที่มันมีปัญหาเรื่องกรีซเยอะๆเนี่ยตลาดก็มีลักษณะคล้ายๆแบบนี้นะฮะคือ
ค่ะ
ขึ้นวันหนึ่งขึ้นวันหนึ่งลงขึ้นลงแรงนะครับผันผวนเนื่องจากข่าวที่เข้ามาเนี่ยมันค่อนข้าง มันเป็นการต่อรองนะครับเรื่องการลดหนี้เนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็ทำให้ เอาความเสี่ยงเรื่อง default เนี่ยมาเป็นตัวประกันนะฮะมันก็จะทำให้ตลาดเนี่ยมีลักษณะผันผวนเช่นนี้นะครับแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยเมื่อวานนี้เนี่ย ก็ถือว่าตลาดเนี่ยเหมือนจะ ยังคงมีแรงซื้อดันเข้ามาอยู่นะครับก็ถือว่าเป็นสัญญาณบวกหนึ่งนะครับที่จะไม่ยอมให้ ต่ำกว่า 1,600 เยอะๆนะครับแล้วก็กลับขึ้นมาไซด์เวย์แถวนี้อีกนะครับในระยะสั้นเนี่ยเราแนะนำถ้าดูตัวฟิวเจอร์เนี่ยเราแนะนำให้ดูที่1050ถึง1047เป็นหลักนะครับคือถ้ายังไม่อ่อนตัวลงหลุดต่ำกว่าเนี่ยก็จะมีสัญญาณเชิงบวกในช่วงถัดไปได้นะครับ เพราะว่าวันจันทร์ที่จะถึงนี้จะมี น่าจะมีข้อสรุปในเรื่องกรีซออกมานะฮะ
ค่ะก็ยังคงขึ้นอยู่กับปัจจัยเรื่องกรีซเป็นหลักนะคะในช่วงนี้
ใช่ครับ
ค่ะ
แล้วก็ราคาน้ำมันด้วยนะฮะเพราะว่าราคาน้ำมันเนี่ยคือตลาดจะถูกหรือแพงเนี่ยส่วนหนึ่งจะขึ้นอยู่กับราคาน้ำมันนะครับเนื่องจากถ้าราคาน้ำมันปรับตัวขึ้นเนี่ยมันก็จะมี
ค่ะ
stock gain แล้วก็จะทำให้ แนวโน้มกำไรของหุ้นพลังงานเนี่ย เพิ่มขึ้นนะครับก็ลดตัว PE ที่อยู่ในระดับสูงเนี่ยลงได้ครับ
ค่ะก็ติดตามความผันผวนที่เกิดขึ้นจาก2ปัจจัยต่างประเทศนี้ด้วยแต่ว่ายังไงก็แล้วแต่ต้องมีโอกาสในเรื่องของการลงทุนนะคะวันนี้เลือกตัวไหนมาฝากคุณผู้ชมคะ
วันนี้เราแนะนำตัว Major H15 นะครับตัวนี้เนี่ยถึงแม้ว่าตัว H15 เนี่ยปริมาณการซื้อขายอาจจะยังไม่ค่อยเยอะมากนะครับแต่ ถ้าดูทิศทางตัวแม่เป็นหลักแล้วเนี่ยก็ถือว่าค่อนข้างดีนะครับ ตัวเบนบ็อกของเราเนี่ยให้สัญญาณบวกเนี่ย มากกว่าสัญญาณลบเนี่ยเท่าหนึ่งนะครับคือมีสัญญาณบวกเนี่ย10เครื่องมือสัญญาณลบ5เครื่องมือนะฮะ ตัวนี้เนี่ยค่อนข้างเรามองว่า downside อาจจะยังไม่ค่อยเยอะนะครับก็คือ sideway แถวๆ27 บาทเนี่ยมาระยะหนึ่งแล้วนะครับ เราประเมินแนวต้านไว้ในช่วงสั้นเนี่ยอยู่ที่ 30.5 กับ 31.5 นะครับก็แนะนำให้ซื้อเก็งกำไรได้นะครับสำหรับตัว Major H15 นะครับ
ค่ะ จริงๆแล้วราคาเขา sideway up ขึ้นเรื่อยๆ โดยที่ไม่สนใจภาพรวมตลาดเลยนะคะ
ใช่ครับมันก็ค่อยๆ sideway up แล้วช่วงที่ผ่านมาเนี่ยต้องถือว่าเขาเนี่ยมีการพักฐาน sideway มาระดับหนึ่งละนะฮะก็ ถ้ายืนระยะแถวนี้ได้อีกเนี่ยมันน่าจะเริ่มเป็นจุดเริ่มต้นของการปรับตัวขึ้นรอบใหม่นะครับ
ค่ะ ได้ค่ะ วันนี้ขอบพระคุณมากค่ะ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ภาพรวม